หากคนเราสิ้นอายุจิตวิญญาณจะไปเกิดเป็นคนเดิมแต่เกิดในเอกภพคู่ขนานสมองได้จำเรื่องที่ผ่านมาแล้วได้จึงมีคนระลึกชาติเอกภพคู่ขนานที่มีมากมายหากคนเราตายจิตวิญญาณจะไปเกิดเป็นคนเดิม แต่เกิดในเอกภพคู่ขนานเช่นเกิดปี 2504 และเสียชีวิตปี 2588 เมื่อตายแล้วจิตก็อาจกลับไปเกิดในปี 2504 และเสียชีวิตปี 2588 ในอีกเอกภพคู่ขนานไปเรื่อยๆแบบวนลูปเหตุการณ์ในชีวิตนั้น ก็จะแตกต่างจากเดิมบ้างมากน้อยตามลำดับแต่โดยรวมจะเป็นคนเดิมต่วนลูปการเกิดคนละภพแบบนี้ไปเรื่อยๆตามลำดับในเอกภพคู่ขนานแบบไม่จบสิ้นเช่นนี้เป็นไปได้หรือไม่ว่าคนเราอาจจะเกิดแบบวนลูป มากกว่าไปเกิดในอนาคตเป็นเหตุให้เราจำเรื่องชาติก่อนไม่ได้เพราะการเกิดก็เกิดแบบวนลูปไม่มีชาติก่อนนั้นก่อนปี 2504 คือเกิดครั้งแรกชาติก่อนก็คือลูปที่ผ่านมาเรื่องราวในชีวิตต่างๆเหมือนเดิม บางทีที่คนเราจำได้ว่าเคยทำอะไรบ้างมีทักษะเกิดขึ้นเองจำได้ว่าเจอใครมาบ้างไปไหนมาบ้างเหมือนรู้ล่วงหน้านั่นก็อาจจะเพราะจำเรื่องในลูปที่ผ่านมาหลายครั้งได้เหตุที่เกิดซ้ำเราจึงจำได้แม่นยำเหตุการณ์บ้านเมืองก็คล้ายๆเดิมชีวิตเหมือนเดิมที่ผ่านมาคล้ายการเกิดในไทรแองเกิลแต่ลูปหนึ่งของคนคือชาติหนึ่งของเรอาจจะมีบ้างที่ไปเกิดในอนาคตหรือย้อนไปเกิดในอดีตในเอกภพที่เวลาต่างกันได้ ส่วนการระลึกชาติน่าจะเกิดจากการเกิดแบบสืบเนื่องบ่อยครั้งบางครั้งการเกิดจะไม่วนลูปเมื่อไม่วนลูปก็เลยจำอดีตชาติที่ผ่านมาได้เหตุที่เราอาจไม่พบเจอคนที่ตายไปแล้วเพราะเขาไปเกิดที่เอกภพอื่นๆถ้ากลับมาเกิดต่อเนื่องจะจำอดีตชาติได้ซึ่งมีคนจำนวนหนึ่งในโลกร้อยละวันที่ 5 ตุลาคม 20 ที่จำอดีตชาติได้น่าจะเพราะเขาเกิดแบบสืบเนื่องในเอกภพเดิมไม่วนลูปคนที่เกิดเป็นแบบนี้สมองได้จำเรื่องที่ผ่านมาแล้วได้ จึงมีคนระลึกชาติการวนลูปอาจจะเกิดจากที่เรียกว่ากงกรรมกงเกวียนที่จะต้องให้รับสุขทุกเช่นจะรับสุขก็เกิดเป็นผู้มีถึงทุกอย่างพร้อมแบบนี้หลายหลายพันชาติหากจะรับทุกข์ก็เกิดมาลำบากหลายพันชาติ เพราะถ้าจะเกิดเพียงเอกภพเดียววันหนึ่งโลกดับสลายไปวิญญาณจะไปเกิดที่ไหนเราจะไม่มีโลกให้เกิดนี่คือปัญหาหนึ่งที่เอกภพอาจจะหาช่องทางให้ด้วยการให้ไปเกิดในโลกคู่ขนานไปก่อนจนกว่าจะเกิดโลกใหม่ที่ จะมารองรับวิญญาณที่จะรอมาเกิดเพื่อรับสุขทุกข์ต่อต่อไป